เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถบ้านเดิมๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้ครับท่านใดกำลังหารถบ้านใช้งานอยู่ครับคันนี้ รถบ้านแท้แน่นอนครับ นี่ครับ เป็น Toyota โคโรนาครับท้ายโด่งปี เก้าเจ็ด ห้องเครื่องเดิมๆบอดี้เดิมๆครับรอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบสติกเกอร์เดิมงานอยู่ครบครับเดิมสนิทเจ้าของดูแลอย่างดีมีชุดเครื่องเล่นเสียงให้ด้วยครับมีแผงซาวให้ด้วย ห้องเครื่องสะอาดคันหน้าเดิมบางครับราคามอไซค์ สามหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองไปขับใช้งานเดินทางไกลได้สบาย แม็กสวยครับยางดอกดี สีสันก็อาจจะมีซีดกันบ้างนะครับตามอายุการใช้งาน สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อนัดหมายโดยตรงได้เลย ภายในสวยนะครับเบาะหนังแผงประตูหุ้มเข้าชุดกันเลยครับ มีแอมปีมีเครื่องเล่นเสียงเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า รถบ้านๆคุ้มๆถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ